การเดินทางออกนอกประเทศแต่ละครั้งเนี่ยไม่ว่าจะไปไหนเนี่ยใช้ทั้งเงินเสียทั้งพลังงาน ไหนจะต้องจองตั๋วเครื่องบิน โรงแรม รถ ก่อนจะเดินทางก็ต้องลางานซื้อของจำเป็นเพิ่ม จัดกระเป๋าฝากเรื่องไว้กับคนที่ไทย เดินทางแต่ละครั้งไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลย แล้วมาถูกปัดแบบงงๆ คืนเงินแล้วก็เวลามาดิ ส่วนนักข่าวมือถือ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะจัดการกับปัญหานี้ยังไงเนี่ยคนที่เขาอยากจะไปเที่ยวก็คืออยากจะไปเที่ยวอ่ะ อุตส่าห์วางแผนเตรียมเอกสารมา มาเจอตอมอดักแบบนี้ ดักโดยที่ไม่มีเหตุผล ไม่มีหลักเกณฑ์ มันเสียทั้งเงินเสียทั้งความรู้สึก เรื่องแบนมันก็ส่วนหนึ่ง แต่ก็ต้องเข้าใจบางคนมันอยากเที่ยวจริง ๆ แอบเห็นด้วยกับการคืนค่าใช้จ่ายที่ต้องเสียไปนะ พวกเราอุตส่าห์เตรียมตัวไปเที่ยว โดนเจ้าหน้าที่สุ่มไม่ให้เข้า ก็ต้องแฟร์ๆคืนเงินกันมาไหม ไม่งั้นคนก็จะมองว่าเกาหลีนี่มิจนะครับ มิจฉาชีพ ตั้งแต่หลอกลง เค อี ที เอ หลอกซื้อตั๋วเครื่องบิน หลอกจองโรงแรม หลอกซื้อตั๋วเข้าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ แล้วสุดท้ายมาติดตอมอถูกส่งกลับ ไม่คืนเงินสักบาท มันถูกต้องไหมวะ sansern chirapanda นักข่าวมือถือ